กูแบบกูเหี้ยอะไรสัส
แล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคอนเทนต์ครับโดนแฮ็กรอบที่3แล้ว คอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมนะนี่คือคอนเทนต์นะครับ ดูนะครับนี่ครับแล้วก็มันออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยว login ด้วยรหัสคนอื่น กูมีรหัสเยอะ
ไม่หาแล้ว
นี่รหัสนี้กู login ฮะทำไมรหัสนี้ อ๋อไอ้ไตเปลี่ยน password คุย เหลืองไหมเนี่ยพูดคุย กูรหัสไหนได้มั่งเนี่ยกูรหัสโง่ๆก่อนแล้วกัน ขอ login ดิ เป็นที่เครื่องกูหรือเป็นที่กูโดนแฮ็กก็ไม่รู้
เออถ้าเกิดเข้าได้แล้วก็บอกกูด้วย
ไม่รู้แต่กูเข้ารหัสอื่นอยู่ คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ รหัสนี้มี friend ตั้ง3คนนะ กูเล่นแค่ map เดียว
ยังไม่ดูแล้ว
เขียนผิด นี่ครับคอนเทนต์ คอนเทนต์สุดๆเลยนะครับคอนเทนต์มากๆคอนเทนต์มากๆมาดูกันนะครับว่าคนที่แฮกกูมันทำอะไรนะครับ แม่งเน็ตเอสก็กลางเสือกแฮกกูไอ้คุย
ไอ้กูที่เราไปจอมึงดู
นี่แหละครับนี่แหละครับคนที่แฮกผมนะครับผม ของจริงของจริงไอสัตว์ ชาติหมาสัตว์นรกนี่เหี้ย
ว่าเดี๋ยวมึงดูว่าไอ้นั่นไอ้สตรีมกูแล้วถูกกู
คุยสัตว์นรกชาติหมากู follow มันดิเผื่อจะโอเคมันน่าจะเข้าไม่ได้แหละเพราะกูน่าจะปิดไว้แล้ว
เดี๋ยวมันยังออนอยู่เลยนะ
เออกูรู้มัน on อยู่กูดูอยู่นี่ไงกูดูหน้านี้กูอยู่กูดูหน้านี้กูเรียกว่าอะไร หน้า user กูอยู่
มึงดูไลฟ์สดก็ได้มึงไม่ต้องอะไรบาก
ลามสกูจะดูทำเหี้ยอะไรล่ะคนดูก็ไม่ได้ยินเสียงกูสิ
เออ
มึงกู้คืนได้ยังตา
ครับ
เร็วๆเหอะเดี๋ยวมันอันนี้กูเดี๋ยวมัน ตลอดเลยเวลากูเล่นบิวอะโบสกูโดนตลอดเลยเหี้ย สองชั้นก็ไม่ช่วยวะแล้วใครมา นี่ขนาดตั้งสองชั้นแล้วนะไอ้เหี้ย
มันแค่ออนเฉยๆมันไม่ได้เข้าเกมเข้าเหี้ยเลย
ก็มันตัดสินใจอยู่ไงมันกำลังแต่งตัวกูแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนชื่อกูแล้วก็กำลัง เรียกว่าอะไรกำลังดูว่ากูมี game pass หรือเปล่ามีเซิร์ฟวีที่ซื้อมาหรือเปล่า แต่กูไม่มีสักอย่างเลยที่กูพูดมาเมื่อกี้เว้ย
ใช่มึงโดนให้มึงโดนลบเก็บภาพหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้าโดนอีกรอบหนึ่งกูทำไงวะเนี่ยถ้ากูโดนรอบที่สี่นะกูต้องหาวิธีแล้วเพราะว่ากูเสือกเอาบัตรประชาชนมายืนยันไอ้ตัวส้นตีนนี่แล้ว มันยืนยันไอดีอื่นได้ป่าวะในบัตรประชาชนอันเดียวนะ กูว่าน่าจะได้นะเพราะมันบอกว่ามันไม่เก็บข้อมูลเราอะ
เออบอลแล้วระหว่างที่กูไม่อยู่มึงได้ไปทำอะไรเปล่า
ไม่กูดู YouTube กับเล่นเมลอนเพกาวอะ คอนเทนต์เนี่ยเฮียกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยคอนเทนต์มาหาตัวแล้วเนี่ยคุย แฮกรอบที่3เนี่ยเฮียคอนเทนต์ชิบหายเลย
เล่นกินอะไรกิน
คอนเทนต์โดนแฮก simulator ไอ้สัส
มาใครตามตัวคนแฮกได้เดี๋ยวกูจะให้มึงเลย2 บาท2 wallet
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูอยากแจ้งความแม่งมากเลยถึงแจ้งไปตำรวจไทยก็ทำอะไรไม่ได้หรอกมึงเชื่อดิ เพราะกูไม่ดังไง กูไม่ใช่คนติดตามหลักล้านตำรวจไทยไม่ทำอะไรให้หรอกไอ้เหี้ย แกจะย่างตากูอยากเล่นละ
ยังไม่เสร็จ
มึงกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
แป๊บหนึ่งกูกำลังนั่นอยู่
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันแค่อ่อนโง่
มันตัดสินใจอยู่ดิแล้วทำไม iPad กูแม่งกวนตีนวะอย่างน้อยแม่งก็ไม่รู้มันเปลี่ยนการแต่งตัวกูเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย นี่มันตัวกูเวอร์ชั่นส้นตีนอะไรเนี่ย มันเปลี่ยนการแต่งตัวกูเป็นตัวกูเวอร์ชันเก่ามากๆมันกำลังลบตัวกูที่สร้างไว้อยู่
เออมันเปลี่ยนตัวละครมันกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
มันเป็นตัวกูที่กูเคยใช้ตอนเปิดช่องแรกๆไอ้เหี้ยแล้วมันก็โคตรปัญญาอ่อนเลย
โอ้ยสัตว์ อยู่ดีไม่ทำอะไรอีก
โอ้ยเหี้ยกูจะเลื่อนกูถนัดขวาไงเหี้ยแล้วพอกูเลื่อนแม่งก็ไปกดโดน creation ตลอดเลย ไอ้ต้ามึงใกล้เสร็จยัง
การยัง มันยังไม่ใกล้จะเสร็จ
มึงทำอะไรอยู่ก่อน
นั่น กู กำลังพยายามนั่นอยู่ไอ เปลี่ยนรหัสผ่าน
นี่ทำไมกูถึงไอเดี๋ยว ทำไมตัวกูมันกลายเป็นปกแบบนี้ไปแล้วอะ
โอ้ย
ปกไม่โหลด
มันกลายมันแต่งตัวเหมือนกันเป็นเกย์ สีฟ้า
You pretty fun yet? You motherfucking suck, man. Fuck you, man. This shit thing ชิบหายว่ะควย
มันใช้เวลานานเป็นพิเศษด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้ดูเหมือนว่าเน็ตกูกำลังจะกากมาก
มึงใช้ AIS ใช่ไหมล่ะ
ไม่กูไม่ได้ใช้เอง
มึงต้องกู้ให้เร็วๆหน่อยก่อนที่ทุกอย่างของกูจะป่นปี้
กูอยากจะทำแบบกูอยากจะทำให้รู้สิ
มันเป็นเหี้ยอะไรกับกูนักหนาวะ
กูไม่รู้
มันคิดว่าถ้าเกิดมันรหัสนี้ไปเรื่อยๆมึงจะยอมแพ้แล้วมึงก็ให้มันไปหรือเปล่าไอ้เหี้ย
มันเป็น กูจะให้มันได้ไงมันไม่เห็นแล้ววะเอาจริงมันเป็นที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์พูดมาหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยแต่ก็ต้องพูดอีกเรื่อยๆอยากเล่นPUBGแล้วว่ะควยแม่งอยากทิ้ง Roblox ว่ะ
กูเชื่อไม่ว่าเน็ตมันกากเกินไปในการเล่นPUBG
ก็เล่นเครื่องแม่ง โอ้ย เราบอกช้าขนาดนี้เลยวะตา มันเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเป็นเหี้ยอะไรมันไม่หยุดมันเป็นเหี้ยอะไรเก็ตแรกเก๋นะปัญญาอ่อนอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรหนาวะ แฮกเกอร์เหี้ยเนี่ย มันเป็นโรคขาดความอบอุ่นเหรอ พ่อแม่ไม่รัก หรือว่าควยขาด ถ้าโดนอีกทีกูจะให้แม่พาไปแจ้งความแล้วไอ้สัตว์ มันเกินไปแล้ว
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งเขียนตกด้วยแม่งเขียนตกด้วย
การมันไม่สามารถแจ้งความได้เลยมันการแฮกแบบเนี้ย มันเป็นการแฮกโง่ๆที่มึงไม่สามารถแจ้งความได้แม้แต่นิดเดียวยกเว้นมันจะโดนโกงแบบโดนแฮกรหัสแบบนั้นอ่ะแต่นี่คือการแฮกไม่สามารถแจ้งความได้แม้แต่นิดเดียว
เออใช่ไงก็กฎหมายไทยมันโง่ไงมึงก็รู้ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกสัตว์ กฎ
ถ้าเป็นประเทศอื่นก็ทำไม่ได้เหมือนกันเลย
มันก็
เพราะว่าไม่สามารถตามตัวได้ถ้าตามตัวไปมันก็เป็นสิทธิ์ของไอ้โง่คนนั้นที่จะแฮกไป
มันเป็นสิทธิ์เหรอวะไอ้เหี้ยแบบแฮกมันก็ไม่ควรทำป่ะ ไอดีนี้กูยิ่งผูกหลายๆอย่างไว้ด้วยเหี้ยทั้งบัตรประชาชนดีนะแม่งไม่จำเป็นกู แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรต้องมาเยาะเย้ยมันเป็นต้นส้นตีนอะไรคือมันขาดความอบอุ่นเหรอวะ
ไปดูแป๊บนึงเอารหัสนี้ไป
เดี๋ยวดิ
อันนี้เป็นรหัสที่น่ากลัวที่สุดแต่เคยทำมาเลย
มันยังออนอยู่เลยนะ
มัน กูเพิ่งเปลี่ยนรหัสไปไงแล้วมันก็ไปจะหลุด
โอเคงานคอนเทนต์
แล้วถ้าเกิดมัน
จบ
เอารหัสไปแล้วมึง
คอนเทนต์จบคอนเทนต์จบแต่เพียงเท่านี้นะแล้วก็แฮกเกอร์มึงแม่งกากว่ะสัส